สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมคลิปที่แล้วผมสอนนะครับผมในส่วนของ part ของเท้าในจังหวะ Guaracha ไปแล้วก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง แล้วแต่เลยว่าถนัดนับแบบไหนถูกไหมครับถ้าใครยังไม่ดูคลิปแรกของจังหวะ Guaracha ให้กลับไปดูก่อนแล้วกันนะครับผมพอมาคลิปนี้จะได้ไม่งงนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนการใช้มือนะครับผมมือขวาและมือซ้ายนะครับผมมือขวาหลักๆนะครับผมจะตีที่ cowbell นะครับผมส่วนมือซ้ายจะเล่นที่ snare กับ tom อ่าเล่นที่ snare กับ tom นะครับผมเรามาดูที่ cowbell ก่อน cowbell จะตีเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่และหนึ่งและสองและสามและสี่ส่วนมือซ้ายนะครับผมในจังหวะที่สองจะเล่น snare จังหวะที่สี่เนี่ยจะเล่นเป็นทอมหนึ่งเป็นสี่และ ห้องที่สอง มาเล่น snare อีกในจังหวะที่สอง แล้วก็จังหวะที่สี่นะครับผมมาเล่นทอมสอง อ่าเราลองเอามือสองมือรวมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่และหนึ่งและสองและสามและสี่ เอาลองตีเร็วขึ้นแล้วกันนะครับผม อ่าเป็นไงครับลองฝึกแค่มือก่อนนะอย่าเพิ่งเอาเท้ามารวมนะลองฝึกแค่มือให้คล่องก่อนนะครับผมทริคจำง่ายๆนะครับผมก็คือ มือซ้ายจะมาในจังหวะสอง สี่ สอง สี่อ่าแต่เปลี่ยนแค่ snare กับ tom snare กับ tom แค่นั้นเองนะเห็นไหมผมลองฝึกแค่มือก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะเอามือและเท้ามาสอนรวมกันแล้วกันนะครับผมลองฝึกช้าๆก่อนใจเย็นๆแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ